เราจะมีกรรมกร เราจะมีกรรมกรด้วยกรรมกรกสิกรของไทยไม่ให้อนากรอนากรของใจอยู่กินกันไปคงใจนิรันดร์
กระแสการบริโภคอาหารปลอดสารพิษที่มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในและต่างประเทศทำให้เกษตรอินทรีย์เป็นโครงการที่สอดรับกับทิศทางและความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบันนี้ค่ะ นาข้าวของลุงทองเหมาะจันแจ้ง เป็นผืนนาแห่งแรกของอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ที่เรียกได้ว่าเป็นนาข้าวเกษตรอินทรีย์เต็มรูปแบบ การกำจัดแมลงในผืนนาแห่งนี้ จะเน้นความสมดุลของระบบนิเวศไม่มีการใช้สารเคมี แต่จะใช้วิธีควบคุมศัตรูพืชโดยแมลงด้วยกันเอง ข้าวที่ปลูกโดยเกษตรอินทรีย์จึงช่วยให้ลดต้นทุนการผลิตลงมากกว่าครึ่งหนึ่ง
เมื่อตอนทำครั้งแรกๆต่างกันนิดหน่อยฮะพอทำต่อมาต่อมาหลายๆปีพอแผ่นดิน ฟื้นได้นะฮะเมื่อก่อนแผ่นดินเรามันตายเราใช้เคมีอยู่ พอก็แล้วพอแผ่นดินฟื้นพอมีตัวจุลินทรีย์ แล้วก็เสร็จแล้ว ผลผลิตก็คงเดิมฮะ
ต้นทุนนะคะต่างกันไหมคะ
ต้นทุนลดเยอะเลยครับ
การส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ของสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี กรมส่งเสริมการเกษตรในระยะเริ่มแรกเน้นในพืชสามชนิด คือข้าว ผัก และเห็ด โดยได้รับความร่วมมือจากเกษตรกรเป็นอย่างดี
การกำจัดตัวอ่อนด้วงเต่า คือให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตพืชนะครับ จากการใช้สารเคมีมาเป็นไม่ใช้สารเคมีนะครับ โดยวิธีการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ แล้วก็การบริหารแมลง ตอนนี้ก็เท่าที่ดำเนินการมาสองปีก็มีมีเยอะนะครับ ผักก็ ประมาณพันกว่าไร่นะครับ แล้วก็ข้าวก็ประมาณ แปดพันไร่ครับ
เกษตรอินทรีย์เป็นอีกหนึ่งโครงการรณรงค์ลดละเลิกการใช้สารเคมีเพื่อตอบรับกระแสความต้องการของสังคม เมื่อการใช้สารเคมีเป็นสิ่งต้องห้าม การสร้างความสมดุลของระบบนิเวศจึงกลายเป็นสิ่งจำเป็น โดยเกษตรกรต้องเพิ่มความเอาใจใส่ดูแลพืชผลของตนเองและด้วยตัวเอง
ด้วยกรรมกรกสิกรของไทยไม่ให้อนากรอนากรของใจอยู่กินกันไปคงใจนิรันดร์